พลอยเฌอมาลย์ฟาดเดือดโต้งทูพีเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมฟังเช่นเคยนะครับ ล่าสุดนะพี่พลอยเฌอมาลย์ฟาดเดือดมากใน story นะโอ้บอกเลยว่าที่โพสต์มาแบบว่า next HIV bitch แล้วก็มีแบบอีโมจิรูปพลอยแล้วก็มีรูปพี่โต้งทูพีในนั้นด้วยนะโอ้โหบอกเลยว่าเสี่ยงในการฟ้องหมิ่นประมาทหรือว่าฟ้องนู่นฟ้องนี่แน่เลยอะแต่ว่าพี่พลอยเขาแบบสายแรงอยู่แล้วนะหลังจากที่มีข่าวๆว่าเลิกลากันไปประมาณ2 เดือนแล้วนะ ก็ พี่พลอยไม่รู้ว่าเจอเรื่องอะไรมาเรื่องหลังไมค์ฟาดเดือดหรือเปล่าที่เขาคาดคะเนกันว่า น่าจะไปเจอเรื่องราวอะไรที่แอบไปมีอะไรกับคนอื่นหรือว่านอกใจระหว่างที่คบกัน คือระหว่างกินเราก็ยังไปกินคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้พี่พลอยเขาโหเดือดจัด ฟาดมาแรงขนาดนี้ไม่น่ามีใครแบบเป็นปลอม account แล้วเพราะ account พี่พลอยเองล้วนๆนะครับส่วนพี่โต้งทูพีนี่ก็ กิตติศัพท์เขาก็เลื่องลืออยู่ว่าความเจ้าชู้ตั้งแต่ แฟนเก่าเขาแล้วนะพี่เฌอปรางอะไรแบบนี้นะ ค่อนข้างจะเดือดพอสมควรเลยวงในเป็นยังไงไม่ทราบนะแต่ว่ามันมีข่าวโยงมากับสาวไม้ด้วยที่เป็นมือที่3ของพี่โตโน่โอ้โหโอละเวงเหลือเกินทีนี้ แต่สาวไม้เขาปฏิเสธครับว่าไม่ได้ยุ่งอะไรแต่มีข่าวทางโซเชียลนะเขาบอกว่า มีแรปเปอร์ชื่อดังเคยยุ่งกับเขาเขาบอกว่าเขาเคยคุยแต่ไม่เคยยุ่งอะไรตอนมีแฟนกันอะไรแบบนี้แต่คนเรามันก็พูดไปได้เรื่อยนะความจริงเป็นยังไงใต้เตียงเป็นยังไงบนเตียงเป็นยังไงตรงระเบียงเป็นยังไงหรือว่านอกสถานที่เป็นยังไงเราเองก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดมาฟาดเด็กขนาดนี้มันก็ต้องมีอาจจะต้องมีมูลใช่ไหม มองอย่างฝั่งพี่โต้งก็จะมองสองมุมยังไงอะ ถ้ามีแฟนเป็นพี่พลอยอยู่อะไรไปมีอะไรกับคนอื่นอันนี้ก็ ไม่น่าไม่ดีละมันก็อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็ต้องติดตามต่อไปว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะเป็นคดีความกันไหมฟ้องหมิ่นประมาทไหมแต่ตอนนี้พี่โต้งทูพีก็ยังไม่ได้มี react อะไรออกมาที่จะตอบโต้นะแต่พี่พลอยน่าจะเดือดจัดจริงๆ ใครมีข่าววงใน มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับ <laughs> เอาแบบรู้จริงนะแต่เวลาเรามาอ่านกันเราก็ต้องดูนะว่าไหนเรื่องจริงไม่จริงด้วยวิเคราะห์กันอย่างเป็นธรรมด้วยอย่างแฟนคลับพี่พลอยก็อยู่ข้างพี่พลอยอย่างแฟนคลับพี่โต้งก็อยู่ข้างพี่โต้ง แต่ ถ้าเรื่องราวความจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปเผื่อ มีอะไรวงในหรือวงนอกในโซเชียลหรือว่าทางพี่ๆที่ทีมข่าวที่เราพอรู้จักและเขารู้เขาบอกอะไรมาเดี๋ยว MP เอ็มตัวแทนหมู่บ้านจะเอามา ทำคลิปต่อไปกันอะไรกันนะอ่ะยังไงคอมเมนต์กันอย่างสุภาพแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างโอ้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ MP ให้ด้วยนะครับติดตามเอ็มตัวแทนหมู่บ้านด้วยเดี๋ยวเจอกันแน่นอน